ประเทศไทยก้าวเข้าสู่การเป็นสังคมสูงวัยเมื่อปีพุทธศักราช 2548 และเมื่อปีพุทธศักราช 2564 ประเทศไทยได้ก้าวเข้าสู่การเป็นสังคมสูงวัยอย่างสมบูรณ์ คือประเทศไทยมีจำนวนผู้สูงอายุเกิน10%ของจำนวนประชากรทั้งประเทศ ปัจจุบันอำเภอศรีเชียงใหม่มีประชากรทั้งสิ้นจำนวน 24,000 คน และมีผู้สูงอายุประมาณ 4,000 คน คิดเป็นร้อยละ 16.16 ของประชากรทั้งอำเภอ ดังนั้นสิ่งที่เทศบาลตำบลศรีเชียงใหม่เตรียมความพร้อมกับการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้น โดยวางแผนการดำเนินงานและจัดตั้งโรงเรียนตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2563 แต่ช่วงที่จะเปิดโรงเรียนชราบาล เกิดการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาหรือโควิด 2019 จึงต้องยุติการเรียนการสอนการจัดตั้งโรงเรียน และนำส่งเงินคืนสำนักงานหลักประกันสุขภาพท้องถิ่น เทศบาลตำบลศรีเชียงใหม่ เมื่อสถานการณ์การแพร่ระบาดลดลง จึงได้ทำการเปิดโรงเรียนชราบาลเทศบาลตำบลศรีเชียงใหม่ขึ้น เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ 2566 โดยเทศบาลตำบลศรีเชียงใหม่ ร่วมกับกศน.อำเภอศรีเชียงใหม่ และโรงพยาบาลอำเภอศรีเชียงใหม่ โรงเรียนชราบาลเทศบาลตำบลศรีเชียงใหม่ เป็นโรงเรียนผู้สูงอายุที่จัดตั้งขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมการพัฒนาคุณภาพชีวิต และการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิตของผู้สูงอายุ เพื่อเสริมสร้างสุขภาพที่ดีของผู้สูงอายุ ทั้งทางด้านร่างกาย จิตใจ สังคม และสติปัญญา หลักสูตรที่ใช้ในโรงเรียนชราบาล คือ หลักสูตรการเรียนรู้เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของกรมกิจการผู้สูงอายุ เป็นหลักวิชาชีวิต 50% วิชาชีพ 30% วิชาการ 20% และได้มีการปรับเป็นหลักสูตรของโรงเรียนชราบาล เทศบาลตำบลศรีเชียงใหม่ คือ เน้นการเรียนรู้เกี่ยวกับสุขภาพ การส่งเสริมอาชีพตามคลังปัญญาผู้สูงอายุ โดยรับนักเรียน1ห้องเรียนจำนวน 60 คน และเปิดทำการเรียนการสอนเป็นเวลา 4 เดือน ซึ่งผลงานเป็นสิ่งที่ประจักษ์แก่การพัฒนาโรงเรียนทุกด้าน จนประสบผลสำเร็จมาจนถึงทุกวันนี้